สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของคุณณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไปยี่สิบสี่พร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีนนะครับหรือเกิด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับจนถึง ยี่สิบ มีนาคมนะครับก็จะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีนนะครับและในคลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงชะตานะครับประจำเดือนนะครับพฤษภาคมนะเราจะมา มาเลือกไพ่ครับแล้วก็เปิดหน้าไพ่ดูหน้าไพ่แล้วก็ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีมีนประจำเดือนนะครับพฤษภาคมนะครับจะมีเกณฑ์ดวงชะตานะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เราก็จะคุยกันเหมือนเช่นเคยครับกับ นั่นก็คือในสี่เรื่องนะครับสี่เรื่องสี่หัวข้อนะครับก็คือจะมีเรื่องของการงานนะครับการเงินนะครับสุขภาพแล้วก็ความรักด้วยนะครับคุณณัฏฐ์เริ่มจาก เรื่องของการงานก่อนเลยนะครับเราจะดูกันนะครับว่าการงานของคนที่เกิดในราศีมีนนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ครับจะมีเกณฑ์ ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่าสำหรับที่เกิดในราศีมีนนะครับในเดือนนี้นะครับอาจต้องมีการต่อสู้เยอะนิดหนึ่งนะอาจต้องมีการต่อสู้ต้องมีการแข่งขันนะแสดงว่าแต่สุดท้ายถ้าเกิดต้องต่อสู้เนี่ยแสดงว่าการงานยังดีอยู่นะจะมีงานให้ต้องทำนะครับแต่คิดว่าอาจต้องเหนื่อยหน่อยต้องขยันหน่อยนะครับแล้วก็ผลที่ได้นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะมีความล่าช้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับเช่นงานนี้ในเดือนที่แล้วเคยทำสิบวันเสร็จ เดือนนี้อาจจะไม่ใช่และอาจจะเป็นสิบสองวันสิบสามวันนะเพราะตัวของการงานก็ยังตอบว่ายังมีความล่าช้าอยู่ นะครับ ก็ต้องยังต้องอ่ายังต้องระวังอยู่ละกันแต่ไม่รู้ว่าอ่าล่าช้าเกิดจากเงื่อนไขหรือว่ากฎระเบียบหรือว่าสิ่งต่างๆรอบตัวหรือเปล่าทำให้งานมันดูช้าขึ้นนะครับแต่สุดท้ายปลายทางก็ยังสำเร็จอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ดูเรื่องของเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินของชาวราศีมีนแต่ว่าช่วงการเงินนะครับจะมีเรื่องของภาระละกันเรื่องของภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับหรือแม้กระทั่ง การเป็นภาระหนี้สินเดิมนะครับที่ยังคงต้องจ่ายอยู่นะครับต้องจ่ายอยู่ต้องใช้อยู่นะครับแล้วก็ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับอาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียตังค์นะครับกับเรื่องของสายตานะครับสายตาหรือแม้กระทั่งการเสียหายการพังหรือต้องซื้อใหม่หรือว่าการต้องซ่อมแซมก็ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารอย่างเช่นโทรศัพท์ก็ได้นะครับหรือ อุปกรณ์ในการทำงานก็ได้อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ต่างๆพวกนี้นะครับก็จะมีเกณฑ์เสียตังค์กับเรื่องเหล่านี้อยู่ได้นะครับก็ต้องต้องเตือนไว้นะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับมาดูด้านสุขภาพกันบ้างนะครับสุขภาพของชาวราศีมีนนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ต้องตอบเลยว่าราศีมีนปกติก็เป็นคนที่คิดเยอะอยู่แล้วนะครับคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วแสดงว่าในช่วงพฤษภาคมนี้นะครับก็จะมีเรื่องที่ต้อง เป็นกังวลใจและการทำให้ ชาวราศีมีนนะจะคิดเยอะนะครับจะคิดมากสักนิดหนึ่ง นะครับและด้านสุขภาพที่ตามมาคือหนึ่งเรื่องของปวดหัวเวียนหัวก็ได้อาจจะพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับก็ได้เช่นกันและก็เรื่องของสายตาด้วย นะครับก็ยังเตือนว่า ลองคิดให้น้อยลงนะครับคิดให้น้อยลงนะครับสุขภาพจะได้ดีตามไปด้วยนะเพราะเรื่องของสุขภาพของราศีมีนก็ยังผูกพันและเกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดของตัวเองนะเป็นหลักนะครับคราวนี้มาดูความรักกันบ้างความรักของคนที่เกิดในราศีมีนนะครับตอนนี้ถ้าท่านที่ยังโสดอยู่นะครับก็ตอบว่าอาจยังต้องครองความโสดต่อไปก่อนนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบหรือว่าอาจจะไปถูกใจใครแต่ผมว่า อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับอาจจะเพราะ ราศีมีนเลือกเยอะหรือเปล่าเลือกเยอะเลือกมากหรือว่ามีเงื่อนไขเยอะหรือเปล่าในการที่จะเลือกคนรักเลือกแฟนนะครับก็ยังยังเป็นเรื่องที่ที่ต้องคิดต้องเลือกอยู่เช่นกันถ้าเกิดคนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ต้องเตือนแล้วครับเรื่องของอ่า การทะเลาะกันละกันการทะเลาะกันนะครับการแง่กันงอนกัน นะครับต้องเตือนไว้เลยนะครับสำหรับชาว ราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นต้องควบคุมควบคุมคำพูดการกระทำซึ่งกันและกันให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีมีนนะครับประจำเดือนมีนาคมนี้นะครับไงคุณก็ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คุณณัฏฐ์ด้วยนะครับและพบกันใหม่ครับในคลิปของครูณัฏฐ์ในคลิปต่อๆไปคลิปนี้ สวัสดี